มาหาเด็กๆแล้วครับผม ดูวันนี้มีอะไรมาฝากบ้าง วันนี้มีอะไรมาให้เด็กๆนะ อันนี้ของแม่นม ชึบ นี่ นมผลไม้ก็มี ของเยอะแยะเลย โครงไก่ นี่อะไร อันนี้ของหมาจร นี่ของหมาจร เด็กๆหมาจร นี่ข้าวสาร ข้าวสารสองกระสอบ เดี๋ยวไว้ก่อน ไว้ก่อน โอ้ ไว้ก่อน ไว้ก่อน อะไรอีกนะ สารเก็บก่อน อู้ กินเก่งครับเด็กๆ ข้าวสารไว้ก่อน แป๊บนึง แป๊บนึง ชิบ หนูอย่ากินเก่งสิลูก ฮะ หาเงินซื้อให้ไม่ทันแล้วเนี่ย ฮะ มีอะไรอีกไหม นี่ มีอะไรนี่ พ่อมีอะไรนี่ เด็กลูก นี่ นมมาฝากยายด้วย ชาเขียว นี่ขนม ดูที่นี่ ขนมเด็กๆเพียบเลยครับ เอาลูกไป ชิบ ไป เหลืออะไรอีกไหม นี่มีกุนเชียง เชียงมาไว้กินด้วย หมดยัง ดูก่อน ดูก่อน ไป เป็นไก่ อ่ะ เนื้อไก่ อันนี้ไก่ย่างครับ เนื้อไก่ กินไก่กันก่อน ชิบ อ่ะ อ่ะ เย้ นี่เนื้อไก่ครับ เนื้อไก่ย่าง กินคนละนิดคนละหน่อยลูก กินข้าวกันแล้ว โอ้โห อร่อยไหมลูก ไว้ทำใส่ข้าวกินเลยครับ เรากินขนมต่อ ขนมเยอะแยะเลย นี่โครงไก่ โครงไก่มาไว้สับให้เด็กๆด้วย